ได้กลิ่นแล้วอยากอยู่ใกล้ ไม่ต้องบอกใครว่าฉีดน้ำหอม แต่ทุกคนจำกลิ่นคุณได้ อยากอยู่ใกล้แบบไม่รู้ตัวสองกลิ่นนี้เป็นสองกลิ่นที่เวลาฉีดแล้วเนี่ยคือไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย แค่เดินผ่าน เขาก็พร้อมหันกลับมามองอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เป็นน้ำหอมที่ไม่ได้เอาไว้เรียกร้องความสนใจ แต่มันหอมจนใครก็อยากอยู่ใกล้ กลิ่นแรกนะคะสะอาดอบอุ่น ดูนุ่มนวลดูแบบเป็นธรรมชาติมาก เป็นกลิ่นที่แบบดูมีความโรแมนติกมาก เป็นกลิ่นที่แบบไม่ได้ตะโกนดัง แต่ว่านุ่มนวลพอที่จะทำให้เขาคิดถึงเราในเวลาที่แบบไกลกัน ทุกคนบางกลิ่นไม่ต้องแรง แค่ให้แบบตาตึงเขาก็พอ แกรม สองพันยี่สิบห้า แกรมแดงขวดนี้ ส่วนกลิ่นที่สองเขาไม่ใช่น้ำหอมนะ เหมือนเขาเป็นเวทมนต์ค่ะ เป็นกลิ่นที่มาพร้อมกับเสน่ห์ ความแพง ความหรูหรา เขาคิดถึงเราได้ตลอดเวลา ได้กลิ่นปุ๊บฉันอยากได้กลิ่นอีกอ่ะ นี่เลยอันนี้ค่ะ
พี่คิดว่าไงเพราะว่ามันขายดีก่อนที่พี่คิดอะพี่คิดว่ามันดีเพราะอะไรอะ
เพราะไส้ขายถูกค่ะ วันนี้เราขายให้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครไม่ซื้อคือเอาจริงๆนะพี่ผิดหวัง ร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วขวดสวยขนาดนี้ ทุกคนแต่ยังไม่พอนะ น้ำหอมสองขวดแล้ว โลชั่นอีกสี่กลิ่นแล้ว โลชั่นขออนุญาตค่ะแบบคะสีคะกลิ่นไปให้นะคะ